เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในทุกๆวันของคุณ ทรัพยากรทางการเงินในปัจจุบันของคุณจะเติบโตขึ้น มีความสุขและสุขภาพแข็งแรงในวันนี้ สุขกายสุขใจในวันนี้ด้วย วันนี้คุณเป็นตัวเอก เตรียมพบกับสิ่งดีๆได้แล้ววันนี้ ส่งต่อวิดีโอนี้ให้กับคนรอบข้างของคุณ ให้เขาได้พักผ่อน คลายเครียด เพิ่มความมั่งคั่งและความมั่นใจ ในขณะเดียวกัน คุณจะมีโชคในปีหน้า